เรื่องที่ป๋าต๋อยว่าผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราต้องการการเมืองที่ดีกว่านี้ เราต้องการการเมืองที่เข้มแข็งกว่านี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนอยากจะแชร์ไอเดียความรู้สึกของผมก็คือว่า อย่าล้มรัฐบาลกลางคัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ อย่าให้ใครมาแทรกแซงอำนาจฝ่ายบริหาร อย่าให้ใครมาแสดงอำนาจบาตรใหญ่ ล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน รัฐบาลมีเทอมอยู่สี่ปีต้องอยู่ให้ครบ ถ้าไม่ได้เรื่องไม่ดีสี่ปีข้างหน้าไปเลือกพรรคอื่น หมุนเวียนกันไป สิ่งนี้มันจะทำให้การเมืองเข้มแข็ง มันจะทำให้การเมืองมีเสถียรภาพ มันจะส่งผลดีต่อการบริหารราชการแผ่นดิน ส่งผลดีต่อประเทศ สุดท้ายผมขอย้ำนะครับ การเมืองจะดี อย่าให้ใครมาเสนอหน้า ล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ต้องประณามใครก็ตามที่มาแทรกแซงรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ไม่ว่าพรรคไหนก็ตาม ใครก็ตามเสนอหน้าเข้ามา ต้องประณามคนนั้น ต้องประณามองค์กรนั้น อย่ามายุ่งยาก ยุ่งย่าม อย่ามาแทรกแซงอำนาจฝ่ายบริหาร ถ้าอยากเป็นนักบริหาร อยากเป็นนักการเมือง ลาออกมา มาเป็นนักการเมือง ตั้งพรรคการเมือง อย่าใช้อำนาจ อย่าใช้คำว่าหวังดี อย่าใช้คำว่าผู้ดี อย่าเสนอหน้ามาล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน